วัดวรพจน์สังฆาวาสค่ะ ถึงแล้วนะคะ พาพ่อมาทำบุญให้กับบรรพบุรุษของเรา วรพจน์สังฆาวาส โอเคค่ะ นี่นะคะ มีความสำคัญอะไรกับทางครอบครัวพ่อตระกูลพ่อคะ
ตาเขาถวายที่ดิน
ถวายที่ดิน
ให้วัด
ตาคะถวายที่ดินให้วัดวรพจน์แห่งนี้ ถึงแล้วค่ะ <laughs> พาพ่อมาทำบุญนะคะ สาธุค่ะ
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi
Here comes the